สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox map ซ่อนแอบเป็นสัตว์กันนะคะ เมื่อเกมเริ่มแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ ขอตัวเล็ก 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 yes ต่อไปเราจะมาแนะนำสถานที่ซ่อนดีๆให้ทุกคนนะคะ เห็นผู้ล่าไหมคะ เดินไปอยู่ข้างหลังผู้ล่าเลยค่ะ แล้วก็เดินตามไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าหาไม่เจอแน่นอนค่ะ จำคำเราไว้นะคะทุกคน ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามวิธีเราได้เลยนะคะ ดูสิคะเราเดินตามเขามาสักพักแล้วแต่เขายังจับเราไม่ได้เลยนะคะ ตามเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตานี้เราจะลองใช้วิธีนี้ใหม่นะคะ ดูเหมือนว่าเราจะเจอผู้ล่าแล้วนะคะ มาค่ะมาเดินตามผู้ล่ากัน ดูสิคะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะตัวใหญ่แค่ไหน แต่ตราบใดที่เรายังเดินตามเขาอยู่ ยังไงเขาก็หาเราไม่เจอแน่นอนค่ะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เรายังมีทักษะการจุกจากเกมไมเดนอยู่ เพราะงั้นเราไม่โดนจับแน่นอนค่ะ